กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่เก้าพายุโซนร้อนโกนเซินทำสิบสี่จังหวัดฝนตกหนัก กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่เก้าพายุโซนร้อนโกนเซินเตรียมขึ้นฝั่งเวียดนามเตือนสิบสี่จังหวัดรับมือฝนตกหนัก สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่เก้าพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังประเทศเวียดนามหรืออยู่ที่ละติจูด สิบห้าจุดห้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้คือ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ในขณะที่ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดระยองจันทบุรีและตราด วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณที่ฝนตกหนักบางแห่ง ภาคเหนือจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก ตากและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อันหนึ่ง มรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอให้ประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และสายด่วนกรมอุตุนิยมวิทยา หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านนายกรัฐมนตรีสั่งทุกหน่วยงานเตรียมรับมือพายุโกนเซิน คาดขึ้นฝั่งเวียดนาม สิบสาม กันยายนนี้ กระทบไทยมีฝนตกเพิ่ม เนื่องจากยังมีอิทธิพลจากร่องมรสุมในหลายพื้นที่ ทำให้มีน้ำท่วม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด โดยเฉพาะที่หล่มสัก แม่น้ำป่าสักล้นตลิ่ง สูง หนึ่ง เมตร สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั่วทุกพื้นที่ของไทย มีฝนตกหนัก จากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่าน ทำให้ฝนตกหนัก และน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมหลายจังหวัด ทั้งนี้ กรมอุตุนิยมวิทยา รายงานว่า ปริมาณฝนตกสะสมมากสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลัง มากสุดที่บ้านคลองทรายขาว อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร สถานีบ่อบำบัดทม พิจิตร จังหวัดพิจิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร สถานีบ้านสำม่วง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร สถานีบ้านซับชมพู อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร ขณะที่ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.
รายงานว่าขณะนี้อุทกภัยรวม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ห้าสิบสี่ อำเภอ เก้าสิบสอง ตำบล สองร้อยเก้า หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย บางจังหวัดยังมีน้ำท่วมขัง เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดูแลสำรวจ ประเมินความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรี สถานการณ์น้ำท่วมชุมชนตลาดเก่า เทศบาลตำบลกบิน ปราจีนบุรี น้ำท่วมถนน เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ระยะทาง สี่ร้อย เมตร ระดับน้ำเพิ่มขึ้น มีประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน ทางปภ.ร่วมกับจังหวัดท้องถิ่น หน่วยแพทย์ อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มูลนิธิสัจพุทธธรรม ลงพื้นที่ช่วยเหลือ ขณะที่เขตเทศบาลเมืองหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ สภาพบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขังจากฝนที่ตกหนักมาหลายวัน จนแม่น้ำป่าสักได้เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมหลายชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบางจุดถูกน้ำท่วมสูงถึงเกือบหนึ่งเมตร ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ถนนบางแห่งถูกตัดขาด นายกิติพัวช่วย นายกเทศมนตรีเมืองหล่มสัก สั่งการเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ พร้อมเร่งสูบน้ำเพื่อระบายน้ำให้ประชาชนใช้เส้นทางสัญจรได้สะดวก นายสำเร็จภูแสนศรี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง กล่าวว่า กรมอุทยานจัดส่งเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูกระดึง ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากปริมาณน้ำในแม่น้ำพองล้นตลิ่ง ในท้องที่บ้านน้ำพอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย หลังจากน้ำป่าบนยอดภูกระดึงไหลลงมา มีปริมาณน้ำฝนสะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปด มิลลิเมตร ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำ ลำห้วยหลายสาย เอ่อล้น เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่ทางการเกษตร ได้รับความเสียหาย เป็นบริเวณกว้าง ด้านนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน กล่าวว่า ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศพายุโซนร้อนกำลังแรง โกนเซิน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีความเร็วลมสูงสุด ใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง บริเวณตอนเหนือของเมืองดานัง ช่วงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงสั่งการให้ทุกหน่วยงาน ประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้ประชาชน ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง และทั่วถึง เพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กรมชลประทาน กำชับให้โครงการชลประทานทุกแห่ง จัดเจ้าหน้าที่ประจำยังจุดเสี่ยง เฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเร่งติดตั้งเครื่องจักร เครื่องมือ ไว้ในพื้นที่เสี่ยงแล้ว และพร้อมเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที